แบบฝึกต่อไป 1.4 เรียงลำดับจากมากไปน้อย มันจะไม่เหมือน 1.3 ตรงที่ว่ามันไม่ได้เปรียบเทียบแค่ 2 ตัว มันเปรียบเทียบตั้งหลายตัวนะ นี่มีตั้งติดตัว 1 2 3 4 นี่มีตั้ง 4 ตัวนะ เพราะฉะนั้นวิธีเปรียบเทียบตรงเนี้ยทำได้วิธีเดียวก็คือต้องทำส่วนด้านล่างให้มันเท่ากัน ต้องทำส่วนให้เท่ากัน ต้องทำส่วนให้เท่ากันให้ได้ ตัวแรกมันคือเลข 1 เศษ5ส่วน11ทำให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อน ตัวบนเอาไปบวกตัวล่างเอาไปคูณ ก็จะได้เป็น1คูณ11บวก5ตัวล่างเขียนเหมือนเดิมคือส่วนด้วย11จะได้เท่ากับ11คูณ1เป็น11 11บวก5เป็น16ส่วนด้วย11ตัวแรกได้แล้ว ถัดมาเลขถัดไปเป็นเศษ5ส่วน2ไม่ต้องทำอะไรมัน เขียนปกติไม่มีอะไร ตัวต่อมาเป็น3เศษ2ส่วน5ทำให้อยู่ในรูปเศษเกินเสียก่อน ตัวบนเอาไปบวกตัวล่างเอาไปคูณ จะเท่ากับ3คูณ5บวก2ส่วนด้วย5เท่ากับ3 5เป็น15 15บวก2เป็น17ส่วนล่างเป็นตัวเดิมคือเลข5ก็ส่วนด้วย5ทีนี้ลองลอกโจทย์ใหม่อีกครั้งนะ ลอกโจทย์ใหม่อีกครั้งมันก็จะกลายเป็น มันจะเรียงแบบนี้16ส่วน11กับ5ส่วน2แล้วก็3เศษ2ส่วน5กลายเป็น17ส่วน5อีกตัวหนึ่งคือ17ส่วน4บอกแล้ววิธีเปรียบเทียบวันนี้ต้องทำตัวล่างให้มันเท่ากันก่อนถูกไหม ทีนี้มาเขียนเรียงแป๊บหนึ่งนี่เรียงตามโจทย์นะ แล้วก็17ส่วน5ก็17ส่วน4 จะบอกทริคให้นะจ๊ะ ตัวล่างมีเลขอะไรบ้าง มีเลข 11 2 5 4 ถูกไหม ทริคง่ายๆ แต่คูณเยอะมาก สำหรับการทำตัวล่างให้เท่ากัน คือจับมาคูณ จับตัวล่างที่เราต้องการทำให้ส่วนมันเท่ากันมาคูณทั้งหมด อันนี้ก็จะมี 2 5 4 ถูกปะ ก็คูณเลย คูณ 2 คูณ 5 คูณ 4 คูณแค่ข้างล่างไม่ได้ต้องคูณข้างบนด้วย คูณ 2 คูณ 5 คูณ 4 อนุญาตใช้เครื่องคิดเลขนะคะ อ่ะ ลบไม่ได้อีก ถ้าลบแล้วไฮไลท์หาย ตัวล่างอันนั้นเสร็จแล้ว ต่อไปอีกตัวหนึ่ง 5 เศษ5ส่วน2 ข้างล่างมีเลข 2 ใช่ไหม แต่ขาดเลข 11 ขาดเลข 5 ขาดเลข 4 ได้แล้วครับ จับคูณให้หมด เอา 2 ไปคูณ 11 คูณ 5 แล้วก็คูณ 4 คูณแค่ข้างล่างเดียวไม่ได้ ต้องคูณข้างบนด้วย คูณ 11 คูณ 5 คูณ 4 ต่อไปตัว 5 เลข 5 เนี่ยมันขาดเลข 11 เลข 2 แล้วก็เลข 4 จับคูณให้หมด คูณด้วย 11 คูณ 2 คูณ 4 คูณด้วย 11 คูณ 2 คูณ 4 จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ต่อไปตัวสุดท้ายเลข 4 เลข 4 มันขาดเลข 11 อุ้ย 11 เลข 2 แล้วก็เลข 5 จับคูณให้หมด คูณด้วย 11 คูณด้วย 2 คูณด้วย 5 คูณทั้งล่างและบน ระดับนี้ต้องใช้สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเครื่องคิดเลขแล้วแหละ เดี๋ยวคูณเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเขียนให้ดูนะ อ่ะ รอสักแป๊บ เครื่องคิดเลขอยู่ไหน อ่ะ เริ่มตัวแรก อ่ะ เป็นไงล่ะ เสร็จแล้ว เสี้ยววิ ใช้เครื่องคิดเลขนะจ๊ะ อ่ะ สิ่งที่เราได้มาคือตัวล่างเท่ากันหมดแล้ว พอตัวล่างเท่ากันหมดแล้ว ตัวบนก็ง่ายแล้ว ตัวบนก็เหมือนกับการเรียงเลขปกติ อันนี้ขอให้เรียงมากไปน้อย ก็เอาตัวมากขึ้นก่อน ตัวมากคืออะไรล่ะ ตัวมากคือ 1,870 ถูกปะ ส่วนด้วย 440 ตัวมากตัวแรก ขอเขียนอย่างนี้กันตัวที่ 1 ต่อไปตัวที่ 2 ลำดับที่ 2 ของเรา ก็คือ 1,496 ส่วนด้วย 440 ต่อไปลำดับที่ 3 1,100 ส่วนด้วย 440 ต่อไปตัวที่ 4 640 ส่วนด้วย 440 เวลาเขียนเรียงให้เขียน เศษส่วนที่โจทย์ให้มานะ ไอตัวเนี้ย 1,870 มันก็คือ เศษ 17 ส่วน 4 ใช่ไหม ตามโจทย์ ต่อไป 1,496 ส่วน 440 มันคืออันที่โจทย์ให้มาคือ 3 เศษ 2 ส่วน 5 ตัวถัดไป 1,100 ส่วนด้วย 440 ส่วนที่โจทย์ให้มาก็คือเศษ 5 ส่วน 2 ต่อไปอันดับที่ 4 640 ถ้าตามที่โจทย์ให้มาคือ 1 เศษ 5 ส่วน 11 ได้แล้วนะ เอามาเขียนเรียงกัน เวลาตอบเขียนเลขไทย ก็เป็น 17 ส่วน 4 แล้วก็ ใส่ลูกน้ำสักนิดชีวิตจะแจ่มใส 3 เศษ 2 ส่วน 5 ตัวต่อไป 5 ส่วน 2 ตัวต่อไป 1อ๋อถูกแหละ 1 เศษ 5 ส่วน 11แบบฝึกหัด 1.4 อันนี้ต้องค่อยๆทำนะจ๊ะ อย่ารีบร้อน ต้องละเอียดละเอียดนิดนึง